ได้ตัวมาดารามี
ไงสวัสดีทุกคนฟ้าเองนะคะ วันนี้ฟ้าเนี่ยก็จะมาทำ vlog ที่โรงเรียนนะคะ มาดูกันเลย
ก่อนหน้านี้เราสอบไปแล้วเนี่ย การเรียนเครื่องข้าวหวาน หน้า282
โอเคค่ะ นี่เลยวิชานี้เนี่ยก็เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ฟ้าเรียนวิชาที่ 2 นะ
ได้ตัวมาดารามี ตัวเราไว้
เอียง อะไรวะ
หาร
อะไร อะไรอะโอ๊ยตกใจหมดโอ๊ยตกใจหมดเลย ทำไม
โอ้ยนี่มันรถถัง
โตมู
ทุกคนคะ ตอนนี้ฟ้าจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเนาะ คือโรงเรียนแบบใหญ่มากเลยนะคะ นี่เลย จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ teacher ค่ะทุกคนฟ้าก็กินนี่เลยนะคะ ไข่ดาวกับขาไก่นะ อันนี้จะเป็นเพื่อนไป นี่อุ๊ยอะไรนะเอ้ยเอ้ยชมใหม่ดิเมื่อกี้ <laughs> นี่เลยนะคะ